อาหารเสริมเชอร์มานคอลลาเจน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 ราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเท่านั้นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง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 ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีเก็บปลายทางด้วยนะคะมีเก็บปลายทาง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  กินง่ายไม่คาวแก้สิวแก้ฝ้าหน้าขาวหน้าสวยหน้าใสแก้เจ็บกระดูกเจ็บกระดูกเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็จะหายนะคะกินคอลลาเจนเชอร์มานมานมานเชอร์มานคอลลาเจนสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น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 มีเก็บปลายทางด้วยนะคะกินง่ายไม่คาวอร่อยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสั่งเชอร์มานมานมานคอลลาเจนเท่านั้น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 นะ ค่ะอย่าลืมค่ะสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะมีเก็บปลายทางนะค่ะ ค่ะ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 
เข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพำกบเขียดมันร้องงึมงำละงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้า ไม่ดอกสโน บานนามาขายคอลลาเจน อบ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 เป็นคอลลาเจนเชอร์มาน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 คนไหนอยากสวยอยากหุ่นดี เหมือนยายชมพู ดื่มคอลลาเจนทุกวัน ทุกเช้า และจะสวยจะหุ่นดีเหมือนยายชมพู ในวัยห้าสิบปีปีปีเต็ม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 คอลลาเจนเชอร์มาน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 อย่าลืมนะคะทุกท่านอย่าลืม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 มันกินแล้วมันดีต่อสุขภาพผิว ต่อร่างกายมันเลิศสมันแตนมาดูวิธีกินได้เลยค่ะ มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุคู่สู่คนวันนี้ยายภูมาอีกแล้วมากวนทุกๆวันเลยนี่ยายภูมาโปรโมทสินค้าคอลลาเจนคอลลาเจนเชอร์มาน คนไหนอยากแบบว่าผิวพรรณดีอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นี่ ดื่มคอลลาเจน ทุกวันวันละช้อนวันละช้อนตวงวันละช้อนตวงเป็นคอลลาเจนแว่นตาไปไหนไม่รู้แว่นตาวิ่งมาหาไอ้แม่ในแว่นตาไม่ได้ใส่แว่นตาลืมไหมเป็นคอลลาเจนเนี่ยซื้อ ซื้อกระปุกหนึ่งเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะถ้าซื้อสองกระปุกนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสองกระปุกก็สามร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสิบแถมสิบเออคอลลาเจนเชอร์มานใจปกใจปั้มซื้อสิบแถมสิบเพื่อนว่าอย่างนั้นเออเข้าไปติดต่อสอบถามในเพจของท่านเลยนะคะเป็นคอลลาเจนเชอร์มาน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 ดื่มทุกเช้าก่อนก่อนออกจากบ้านไหม หรือจะดื่มตอนเย็นตอนคืนดื่มช่วงเวลาไหนก็ได้ จะใส่กับข้าวกินโรยกับข้าวใส่ ส้มตำใส่ยำปลาร้าใส่ทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยเป็นอาหารกิน เป็นอาหารอาหารขบเคี้ยวอาหารดื่มเนี่ยพวกน้ำดื่มพวกนมพวกอะไรใส่ได้หมดนะคะ ใส่เครื่องดื่มอ่ะที่เป็นเครื่องดื่มอ่ะใส่กาแฟกาแฟใส่ได้หมดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยายภูลืมเอาที่คนมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ